เป็น นี่วันวาเลนไทน์ Heartbreak คือไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรดีก็เลยถ่ายคลิปนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำ challenge อะไรดีด้วยนะ ไม่อาจจะโชว์เทพครับ โอ้โหโคตรเก่งเลยผมบอกเลยผมบอกเลยว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังชิดซ้ายครับ <coughs> ไม่ใช่ดิผมบอกเลยว่าเอ่อดราโก้ยังชิดซ้ายครับเมื่อเจอผม เพราะว่าเขามาประเทศไทย <laughs> ประเทศไทยขับถนนเลนซ้ายพูดเลยกูปะเนี่ย อาจจะมีคนถามว่าทำไมพี่กากลง เสือก โอ้โหดูมันแคมดิคุณผู้ชม ตุ้ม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  เฮ้ย